ตอนนี้อยู่แม่กำปองเป็นเวลาตี 5 12 นาทีครับ ผมกำลังรอรถอยู่ครับ พอดีว่าผมจองรถไว้สิไปเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นอยู่กิ่วฝิ่นครับ คนแถวนี้เพิ่นบอกว่าต้องไปเบิ่งเลยครับ ห้ามพลาดเป็นอันเด็ดขาดว่าคั่นครับ นั่งรถสองแถวไปประมาณ 10 ถึง 15 นาทีครับ แป๊บเดียวก็ฮอดแล้วครับ แล้วพอแต่มาฮอดเฮาสิเห็นป้ายนี้ครับพี่น้อง ป้ายเขตจังหวัดลำปางครับ แล้วพอแต่มาหันเบิ่งอีกทางหนึ่งครับ เป็นเขตจังหวัดเชียงใหม่ครับ แล้วพอถ้าผมถามคนแถวนั้นว่ากิ่วฝิ่นอยู่จังหวัดใด คนหนึ่งบอกว่าอยู่ลำปางครับ แต่อีกคนหนึ่งบอกว่าอยู่เชียงใหม่ครับพี่น้อง เอาแล้วครับ บาดนี้จักว่ามันอยู่จังหวัดใดล่ะครับ มันอยู่ตรงเส้นเขตแดนพอดีเลยไหมครับ คันผู้ใดมาแล้วหิวก็สิมีพวกกาแฟโอวัลตินฮ้อนๆขายครับ มีลูกชิ้นลูกหยังพร้อมหมดนี่ครับ จากหม่องจอดรถย่างขึ้นไปเทิงจุดชมวิวนี่อยู่ประมาณ 200 เมตรเองครับ บ่ไกลครับพี่น้อง ย่างสบายๆเลยครับ มื้อที่ผมไปคนบ่ได้หลายคักครับ แต่ว่าบรรยากาศนี่หนาวบักคักจังครับ หนาวจนว่าหนาวหน้าเลยอะครับ นั่งเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นแบบฟินๆนะครับพี่น้อง โอ้โห ท้องฟ้านี่สีส้มเลยล่ะครับ ผมกับอีหนูน้อยแทบสิบ่เฮ็ดหยังเลยครับ พยายามเก็บบรรยากาศให้ได้หลายที่สุดครับ เพราะว่าเวลามันมีขีดจำกัดครับพี่น้อง ผมตลกอีหนูน้อยใส่เสื้อกันหนาวตัวนี้ครับ โอ้ย ตัวนี้น้อยแฮงโตน้อยไปกว่าเก่าอีกครับ จากนั้นผมกับอีหนูน้อยก็ต้องย่างลงครับ เพราะว่าคนขับรถเพิ่นนัดเฮาไว้ 7 โมงครับ เพื่อว่าเพิ่นสิพาเฮาไปน้ำตกแม่กำปองอีกครับ ปกติแล้วยามเฮามาน้ำตกนี่เฮาต้องมายามเว็นนี่ครับ บ่แม่นว่ายามเช้าครับ แต่มันเป็นทางผ่านครับพี่น้อง เพิ่นเลยพามาครับ โอ้ย น้ำนี่เย็นบักคักแล้วครับ แต่มีคนอยากบู๊ครับ ถอดเสื้อแขนยาวออกครับ เพื่อสิถ่ายรูปครับพี่น้อง พอถ้ากลับมาขึ้นรถเท่านั้นแหละครับ ใส่เสื้อบักอย่างไวเลยล่ะครับอีหนูน้อยอะ กลับมาฮอดที่พักฟ้าวบักอย่างคักครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าแบบฉับไวเลยครับ ฟ้าวไปหม่องอื่นอีกครับ ปกติเฮาสิเคยเห็นแต่แม่กำปองยามเลาะๆคาวแลงแม่นบ่ครับ อันนี้คือแม่กำปองตอนยามเช้าครับพี่น้อง งามบ่แพ้กันเลยครับ แต่ว่าข้อดีของยามเช้าก็คือบ่มีคนหลายครับพี่น้อง แต่อีหนูน้อยบอกว่าอยากไปหม่องนี้ครับ มันเป็นคาเฟ่สูงๆหรอกครับพี่น้อง เราเลี้ยวลงมาเฮาสิเห็นหลังคาครับ เป็นร้านนี้เลยครับ ชื่อร้านว่าระเบียงวิวว่าคั่นครับ โอ้ ผมก็บ่รู้จักนำอีหนูน้อยแหละครับ ย่างเข้ามานี่นึกว่าแม่นแต่สิมีแต่พวกผมครับ บัดใดคนมาบักหลายครับพี่น้อง แต่ก็บ่ได้หลายคัก ประมาณจัก 20 กว่าคนนี่แหละครับ ตอนนั้นมันเช้าอยู่ครับ แล้วพอถ้าเฮาย่างมาเฮาสิเห็นนี่ครับ ข้างล่างนี่สิเป็นหมู่บ้านแม่กำปองครับ โอ้โห โคตรเท่ครับพี่น้อง ผมรู้สึกว่าผมหิวข้าว แต่ว่าพอได้ไปถามเพิ่น เพิ่นบอกว่าบ่ได้ขายข้าว ว่าคั่น ขายแต่น้ำครับพี่น้อง อีหนูน้อยสั่งชาเขียวครับ บาดนี้ผมก็เลยสั่งโอวัลตินครับพี่น้อง ผมเห็นโต๊ะข้างๆนั่งกินข้าว ผมก็เลยว่า เอ้า เพิ่นก็ขายข้าวอยู่เด้ล่ะ แต่พอถ้าถามเบิ่งดีๆแล้ว เพิ่นบอกว่าเพิ่นพักอยู่นี่ เพิ่นก็เลยได้อาหารเช้านำจั่งซี้แหมครับ อ้วนนะครับ ได้ชาเขียว ได้โอวัลตินมานั่งซดอยู่นี่ โอ้ อยากแบบเก็บบรรยากาศวันนี้ เอ๊ะ เฮ็ดแบบว่าจุกจิกจุกจิกวันนี้ครับ นี่เพิ่นแล้วครับ นั่งจิบโอวัลตินแล้วก็ชมวิววันนี้ครับ สวีทวิดวิววันนี้ครับพี่น้อง อีหนูน้อยบอกว่าร้านละแวกนี้เป็นจุดเดียวที่มองเห็นหมู่บ้านแม่กำปองจากข้างบนครับ บาดนี้ผมเลยบอกอีหนูน้อยว่าผมหิวข้าว ว่ากินโอวัลตินแล้วรู้สึกบ่อิ่มครับ อีหนูน้อยเลยพาผมมาหม่องที่เป็นตลาดแม่กำปองนั่นล่ะครับพี่น้อง เมื่อคืนก็มาแล้วนะครับ เป็นอีกฟีลหนึ่งครับ ยามเช้าเฮามามันก็สิเป็นอีกฟีลหนึ่งครับ อีหนูน้อยบอกว่าอยากกินข้าวปุกงาครับ แต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นครับ มันเป็นข้าวเปียงว่าคั่นครับ แต่พอได้กินเข้าไปแล้วเป็นหนึบๆดี ผมว่าแซ่บอยู่เด้ครับ จากนั้นก็สิพากันไปหาถ่ายรูปครับ แต่ว่าต้องระวังรถจักหน่อยเด้อครับ อันนี้คือที่เด็ดสำหรับผมเลยครับ ผมบ่รู้ว่าเพิ่นขายยามมื้อเช้าอย่างเดียวหรือว่าขายยามมื้อแลงนำนะครับ แต่ว่าตอนแลงผมมาแล้วผมบ่เห็นครับ เพราะว่าคันผู้ใดจำได้คลิปก่อนหน้านี้ผมเคยมาซื้อร้านนี้แล้ว แต่ว่าเป็นยามมื้อคืนครับ แต่บ่มีอันนี้ครับ นั่นก็คืออ่องมันปูครับพี่น้อง ผมให้พี่น้องทายว่าอันละจักบาทครับ ผมเฉลยเลยครับ ชิ้นละ 15 บาทครับพี่น้อง อันน้อยๆหนึ่งครับ ในความคิดผมตอนนั้นคือแบบว่าโคตรแพงเลยล่ะครับ มันแพงญ้อนหยังผมก็บ่รู้ครับ ผมก็เลยว่าสิมาลองซิมเบิ่งมันคือแพงคักแพงแน่แท้ พอได้กินเข้าไปเท่านั้นล่ะครับพี่น้อง โอ้โห มันแซ่บบักคักเลยครับ มันสิมีความเค็มนำ แล้วก็มีหอมมันปูอย่างคักเลยครับ ก็คือมันแซ่บอะครับ ผมบ่รู้สิว่าคำใดครับ คันเอาไปจ้ำกับข้าวเหนียวนี่ โอ้โห ผมบอกเลยมันเข้ากันบักคักเลยล่ะ คันผู้ใดมานี่ต้องลองอันนี้เลย ห้ามพลาดเป็นอันเด็ดขาดเลยครับ หลังจากที่พากันย่างตลาดแล้ว บาดนี้ผมกับอีหนูน้อยก็เลยไปตรงคิวรถครับ อีหนูน้อยเครียดไอ้คนขับรถครับ ญ้อนว่าพวกผมไปคิวรถแล้วพวกผมบอกว่าให้ไปส่งที่พักแหน่ แต่เพิ่นบอกว่าบ่ได้ไกล ย่างไปมันยังประหยัดเงินว่าซั่นครับ อีหนูน้อยบอกว่าบ่ได้อยากประหยัดเงิน อยากนั่งรถว่าซั่น <laughs> แถมตอนย่างอยู่ผมก็ยังเจ็บเข่ามาจากภูกระดึงยังบ่ได้หายอยู่ครับ สรุปแล้วก็ได้ย่างมาอีหลีจนว่าฮอดเลยครับ